วันหยุดหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการสุขสินเดินสงกรานต์กันขอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนถึงเพลงคลานดอกไม้เชือกแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง
พี่โอ๊ต
Boon Vlog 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 สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Boon Vlog สวัสดี
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้กับช่อง Boon Vlog ครับ และตอนนี้เราไม่อยู่ที่บ้านที่เราที่ระยองครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ตากครับตากครับตาก
วันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไรครับ
มาตีรังผึ้งกันครับ แล้ววันนี้
วัน
มีคนสามคนที่จะตีรังผึ้งผมไม่ไปแต่มีป้ามีน้องแล้วก็มีตากล้องของเราอยู่คนหนึ่งครับ ไม่รู้สิว่าการต่อยผึ้งครั้งนี้จะมีใครจะโดนแต่ละคนจะโดนต่อยกี่อันกันนะครับไปดูกันเลยครับบ๊ายบาย
<laughs>
ขอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนถึงเพลงคลานดอกไม้เชือกแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
โอ้บานาน่า โอ้บานาน่า
นี่ครับ รังผึ้งอยู่บนต้นลำไยครับ พามาดูก่อน นี่ครับ อันนี้เป็นผึ้งมิ้มนะครับ ลำไยเลยครับ ฝนกำลังจะตกเลยครับ ฟ้าร้องครับ
เฮ้ยมันอยู่บนหัวโอ๊ตอะ ไปเลยมันอยู่บนหัวโอ๊ตเนี่ย
ถ่ายยัง ไหน
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยนิวโอ๊ตด้วยเนี่ย อุ้ยมันเอาแล้ว อือหือ
เอาแล้วเหรอ
เฮ้ยจะเผาเลยเหรอ สงสารมัน
ก็เอาควันไล่มัน
อือหือโดนแม่นึงละ
โดนแม่ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วเนี่ย
<laughs> โดนแม่ง
โดนอะไร
โดนมันแม่นึงแล้วเนี่ยโอ้โห
เอานี่นะ อยู่
โดนผึ้งต่อยเหรอ
ใช่ โคตรปวดเลย
ป่านนั้นยัง ป่านนั้นยัง
เฮ้ยนี่มันใช่เวลา
เมื่อกี้เลย
นี่เหรอ
อือหือ ปวดมากครับโอ้โห
มาขึ้นแล้วนะโอ๊ต
เฮ้ยระวัง
ดูยังอยู่ห่างๆ
จับบันไดหน่อยครับปุ้น
โอเค คุณไม่คุณ หัวละคืน อาจะตัดหรือยังเนี่ย
โคตรปวดอ่ะ เฮ้ยปุ้นระวัง ระวังผึ้ง
โอ้ย
ผึ้งมันย้อยลงมา
เราไม่จับให้แล้วนะ
ก็จับฝั่งนี้สิ อย่าไปอยู่ด้านล่างมัน
ผึ้งนี่รู้ใช่ผึ้งไหมเนี่ย พี่โอ๊ตเนี่ย
ไม่ใช่
จับให้อยู่ โอ้ย เดี๋ยวผมเดินมาดูด้วย
โอ๊ตขอนไกลไหม
25ครับ
โยน
อัพ
เดี๋ยวครับ
โอ้ย จังหวะนี้ครับโดนไปหนึ่งแม่ครับจังหวะนี้
พี่โอ๊ตโดนต่อยหนึ่งแม่ พี่โอ๊ตโดน
โดนแล้วหนึ่ง
ยัง ไม่โดนศูนย์ โดนศูนย์ โดนหนึ่ง
หนึ่ง นิ้วเนาะนิ้วก้อย
ป้าโดนเหรอ เดี๋ยว ลองมาดูหน่อยครับ
คุณระวัง
นี่ ไม่โดน ไม่โดน อะไรไม่โดน อะไรนะออกไปดิยังเราไปดูต่อเลย น้ำหวานคือสีเหลืองๆเหรอป๊า
ใช่ครับ
ว้าย ตายแล้ว
ยังไม่ตาย ตอนนี้โดนอะไรแตะนิดเดียวก็คิดว่าเป็นผึ้งอ่ะ
นี่ครับ
ตอนนี้ เราก็ได้ทำการ เอาควันไปจี่ผึ้งเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับรังใหญ่มาก เทียบกับหน้าป้าใหญ่กว่าหน้าป้าอีก อย่ากัดนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
อย่านะไม่ใกล้หน้าตอนนี้ก็จะมีผึ้งอยู่ไม่กี่ตัวเดี๋ยวเราไปเอาผึ้งออก แล้วก็เดี๋ยวไปชมดูที่ตอนที่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวมาดูเฉากินกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
บ๊ายบายเดี๋ยวไปดูตัดไปที่เผากินนะครับ1 2ตอนนี้ครับเราก็ได้เจออีกรังผึ้งอีกรังหนึ่งนะครับและเดี๋ยวเราไปเช็คดูก่อนว่ามันน้ำผึ้งเยอะหรือมันอันเล็กนี้เดี๋ยวถ้าเล็กนี้เราจะไม่ เอาครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราเจอ1 2
นี่ครับเราเจออีกรังนึงครับ
อันนี้ถ่ายปุ๊บก็เอา
ตัวนี้ก็รังใหญ่เท่าๆกันนะ
ไม่ต้องอันนี้แล้ว
เราเตรียมจุดกลับมะพร้าวไว้แล้ว ตั้งบันไดไว้แล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อน มันอยู่ บนต้นลำไยนะครับ นี่ครับ รังใหญ่เหมือนกันครับ คือนั้นนะ
ระวังพึ่งนะ ระวังพึ่งมันลงใจ แล้วแต่นะ
ไปดูกันนะครับ ผึ้งอยู่ตรงไหนจ้ามองแป๊บ นี่ครับ ผึ้งเพียบเป็นล้านครับแต่ผมก็ต้องระวังโดนต่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมขออยู่ห่างๆบอกว่าอยู่ตรง นี้ผึ้ง ขออยู่ตรงนี้เลยก็แล้วกัน เข้าใกล้ได้อยู่นะ นะครับผ่านมาแล้ว รีบปัดผึ้งอยู่ ป้า ป้า ป้าดูขอให้ท่านผู้ชมดูน้ำหวานหน่อย
โอเค
น้ำหวาน
นี่ น้ำหวานเพียบเลยครับ นี่ น้ำหวานเพียบเลยครับ ดู
น้ำหวานตรงไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้คือส่วนที่เป็นน้ำหวาน เนี่ยน้ำหวาน
ตรงสีเหลืองๆใช่ไหมครับ
เนี่ยข้างเนี้ยตรงเนี้ย
แล้วก็
ก้อนเนี้ยคือตัวของน้ำผึ้งน้ำหวาน
อ๋อ
ตรงนี้คือ ตัวอ่อนของมัน
กินได้ใช่ไหม
กินอ่อนกินได้
โอ้
โอเคป่ะ นี่ครับน้ำผึ้งด้านบนนะครับเพียบเลย
จ้า
นี่อันแรกที่เราได้มาครับ และนี่อันที่สองครับที่ได้มา นี่ครับอันที่สองที่ได้มา น้ำผึ้งเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ น้ำผึ้งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ สองรังครับที่เราได้มา
ช่วงนี้นะครับเราก็ได้ทำการเก็บรังผึ้งเสร็จเรียบร้อยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับบ๊ายบาย บน บน